นี่คือคนไทยล้วนๆ วันนี้เราก็อยู่ตลาดบางแสนนะครับ บางแสนครับ บางแสน เราบอกบางแสนใครก็จะรู้กับเรา อันนี้อยู่ตลาดบางแสนนะครับ เรามาเที่ยวทะเลกันแล้วก็เลยว่าจะซื้อปลาหมึก ตาแนนซื้อมาแล้ว เราก็เลยซื้อไก่ครับ ตลาดบางแสนนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี สวีดัส สวัสดี คือเก่าหม่องเก่า จวด มื้อนี้ก็มาเฮ็ดลาบเป็ดเด้อครับพี่น้อง เบิ่งฝีมือการแล่ ส่งตรงมาจากไสครับ เสลภูมิ แม่นบ่ คนไส คนไสครับนี่ โอ้ ตั้งแต่อีกสามแก้วนี่ เป็นคนทุกหม่องแล้วครับ ครับ ฝีมือการแล่หนังนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปเฮ็ดลาบ นี่ก็เป็นขั้นตอนลอกหนังนะครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะ
อยากจะขอดาวจากฟ้า ดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี